กำลังยังช็อกอยู่นะคะ เพิ่งรู้เมื่อวานไปตรวจโควิดมาผลคือพบเชื้อนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถพยาบาลมารับช่วงประมาณเที่ยง ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบแล้ว <coughs> เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะค่อยๆเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าติดได้ยังไง ซึ่งหนูนาก็ยังงงอยู่นะคะ ด้วยไทม์ไลน์ของตัวหนูนาเองไม่สนุกเลย ไม่ได้มีอะไรโลดโผนเลย และหนูนาก็ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองติดจากไหนมานะคะ เอาเป็นว่าเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันตั้ง สิบสี่ วันนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่า สิบสี่ วันหรือเปล่า หรือหนูนาต้องไปพักใน Hospitel หรือยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกัน การที่นาทำคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องการเป็นวิทยาทาน และหนูนาก็คิดว่าโควิดยังจะต้องอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ เป็นแล้วรถพยาบาลจะยังไง พยาบาลจะติดต่อยังไง process หลังจากรถพยาบาลมารับแล้วเป็นยังไง ตรวจอะไรบ้าง จะได้ไปอยู่โรงพยาบาล หรือได้ไปอยู่ Hospitel Hospitel คือที่ไหน เดี๋ยวจะมาตอบคำถาม เพราะส่วนตัวหนูนาเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าจะต้องได้ไปอยู่ไหน เพราะว่าหนูนาจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจปอดเปิดอะไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่ารายละเอียดละกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่กระโดดไปกระโดดมาหน่อยนะคะ ลึกๆแล้วก็ยังช็อกอยู่นะคะ เราก็ได้เตรียมกระเป๋า แล้วก็นี่ คือไม่มีอะไรที่สามารถจะยัดผ้าปูหมอน หมอนข้างอะไรต่างๆได้นะคะ หนูนาก็เลยใช้ถุงอันนี้เลยค่ะ เอาไว้ส่งไปรษณีย์เนี่ย เอามายัดพวกหมอนนะคะ แล้วก็พี่ที่มารับเนี่ยเขาโทรมาหาหนูนาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่ารถใหญ่พอ โอเค ไม่ต้องเป็นห่วง อยากแบกอะไรแบกมาเลยนะคะ หนูนาก็เออเอาไปเต็มที่เลย เพราะว่าคิดไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเราไป Hospitel เนี่ย เราก็จะไม่มีสิ่งอำนวยอะไรเลยนะ เดี๋ยวเอาไว้ไปเปิดกระเป๋า <laughs> ตอนไปถึงที่พักละกันว่าเออจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คือมีเพื่อนหนูนะติดหลายคนมากนะคะ ก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีทุกทีทุกทีจนในที่สุดคือมันมาอยู่ในตัวหนูนะแล้วนะ ก็เซอร์ไพรส์มากยังช็อกอยู่ โอเค เดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดตกันนะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ Hospitel ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ journey ของวันนี้คือนั่งรอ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 มาถึงนี่ก็คือนั่งรอวันนี้นะนั่งรอประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ นี่มาถึงเขายังให้หนูนะนั่งรอในรถเลยหนูนาก็บอกเขาว่าหนูนาจะขออัปเกรดห้อง ถ้าไม่ขออัปเกรดห้องอ่ะเขาจะให้หนูนาไปนอนรวมกับคนที่เป็นโควิดด้วย ซึ่งหนูนาก็ไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่นะคะ เราก็ขอจ่ายเงินเพิ่มดีกว่า เพื่อที่เราจะได้นอนคนเดียวดีกว่าสบายใจกว่านะคะ เดี๋ยวยังไงนาจะมาอัปเดตทั้งหมดเลย คือวันนี้นาไม่ค่อยอยากอัปเดตเพราะว่าหนูนายังไม่รู้ process อะไรเลย คือเขาให้รออย่างเดียว ต่อไปต้องยังไงบ้าง ตรวจปอดแล้วรู้ผลเมื่อไหร่ เขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรหนูนาเลย แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่แบบรู้ทุก process ทุกอย่าง พยายามถามตลอดเขาก็ไม่รู้ไม่ตอบอะไร โอเค เอาเป็นว่าใกล้ที่จะได้ห้องแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพรถที่รับเราจากโรงพยาบาลนะคะ มาที่โรงแรมนะคะ ก็จะถูก wrap แบบนี้นี่ ตอนนี้ในรถมีหนูนาคนเดียว เพราะว่าหนูนาขอเขาอัปเกรดเนาะ ส่วนข้างนอกก็ยังมีคนรออีกเยอะมากเลยอ่ะ ก็ไม่รู้ว่า process ของเขาคืออะไร อุ๊ยมาแล้ว ทุกคนตอนนี้หนูนามาถึงห้องแล้วนะคะ สภาพห้องถือว่าโอเคเลยใหม่ดี นี่เป็นเตียงนอนของเราซึ่งเราจ่ายอัปเกรดเพื่อนอนคนเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะต้องนอนกับคนอื่น ซึ่งค่าอัปเกรดแพงมาก สามหมื่นแปดพัน สิบสี่ วันนะคะ ดีมากกว่าเราต้องไปนอนคนอื่นจริงๆอะวิวโดยรวมก็โอเค แต่ว่าหนูนาก็ไม่ได้แบบต้องการอยากจะได้วิวอะไรดีขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ไม่โอเคเลยคือห้ามสั่ง Grab หรือห้ามสั่ง ไลน์ แมน หรือห้ามสั่ง Delivery อะไรมาเลยเด็ดขาด ถ้าสั่งมาหรือมีใครมาส่ง เขาก็จะไม่เอาขึ้นมาให้ อันนี้คือแบบ มันรู้สึกมันกฎเหล็กไปหน่อยอะรู้สึกมันอึดอัดไปหน่อยอะไม่ค่อย happy ตรงนี้มากๆเลยนะคะ เพื่อนหนูนะที่ติดโควิดอะไปโรงแรมอื่นในเครืออื่น เขาก็ยังสามารถให้มาส่งหนึ่งรอบ อาจจะแบบก่อนเที่ยง แล้วก็รวบรวมไว้ แล้วก็ตอนเที่ยงก็เอาขึ้นมาให้เราอะไรแบบเนี้ย แต่เนี้ยคือแบบไม่ได้เลยนะคะ มันก็ต้องทำใจให้ได้อะ <sighs> ไม่รู้ว่าอย่างน้อยก็ได้ ห้องนอนคนเดียวก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่เข้ามาในห้องใช่ปะหนูนาก็ยังแบบคงช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ช็อกกับทุกอย่าง ช็อกกับ process การทำงาน ช็อกกับที่ตัวเองติดโควิด ทุกอย่างยังคงแบบเป็น question mark ในหัวจริงๆนะ ยังแบบคงเบลออยู่นะคะ ระหว่างที่เบลอนี้นะคะ เดี๋ยวหนูนาจะมา unpack ถุงเครื่องนอนของหนูนา แล้วก็กระเป๋า เดี๋ยวมาดูกันว่าเอาอะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูก่อนเมื่อกี้หนูนาเพิ่งย้ายน้ำจากตรงที่เขาให้ตรงนี้นะคะ เอามาใส่ในตู้ แล้วตอนแรกคิดว่าตู้เนี่ยจะมีไม้แขวนเสื้อนะคะ เผื่อเราจะได้เอาเสื้อผ้าออกมาต้อง สิบสี่ วันนะคะ พยายามดูแล้วก็ไม่มี ไม้แขวนเสื้อเลย สิ่งที่มีอยู่ในตู้คือ ถุงสีแดงเขาอะจะให้เราใส่ขยะ แล้วก็มัดหนังติ๊ก เขาจะมาเก็บก่อนหกโมงทุกวัน แล้วก็ถุงดำก็คงใส่ขยะมั้ง กระดาษทิชชู่ ซึ่งหนูนะก็เตรียมมาสามม้วน อ่ะ มาดูในห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน หนูนะก็เอาผ้าเช็ดตัวมาเองด้วย ที่ล้างจาน มีไลปอนเอฟ มีสกอตไบรท์ มีเครื่องกดสบู่ด้วยนะคะ มี shower cap เซ็ตแปรงฟัน มีถุงขยะ มีแก้ว แล้วก็ที่อาบน้ำ ที่อาบน้ำก็ ไม่มีอะไรเลยนอกจากสบู่นะคะ เดี๋ยวหนูนาก็จะเอาเครื่องอาบน้ำมาวางตรงนี้ เพราะว่าหนูนาเตรียมมาเอง อ่ะ ข้างนอกก็มี นี่ไม้กวาดกับที่โกยผงนะคะ แล้วก็ มีกาน้ำร้อน แก้วช้อนเซ็ต Coffee Break ก็มีกาแฟยี่ห้อ Super Coffee เคยกินด้วย รสชาติโอเคเหมือนกัน แล้วก็มี เป็น Black Tea ถ้าเบื่อๆก็คงมานั่งจิบชาตรงนี้ แล้วก็มองวิวอย่างเงี้ยเหรอ หัวเตียงก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มีไฟ อ่านหนังสือ แล้วก็มีหมอน ไม่รู้ว่าหมอนแบบ หูย โชคดีมากที่เอาหมอนมาเอง บอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่หนูเตรียมมานะคะ ก็คือรองเท้าผ้า เพราะว่าตอนแรกหนูนะไม่รู้ว่าจะไปอยู่โรงพยาบาลหรือว่าโรงแรมนะคะ แล้วก็จริงๆด้วยมีประโยชน์มากเราเตรียมมาสองคู่นะคะ ความไม่ดีของที่นี่คือเขาไม่มีที่เช็ดเท้าให้ เขาให้ผ้ามาสองผืน หนูนะก็เลย เอาเท้าของเขา มาอันนึง เพราะว่าหนูนาเตรียมผ้าเช็ดตัวของตัวเองมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวล้างเท้าก่อน กระเป๋ามีสองฝั่งใช่ไหมเดี๋ยวหนูนาจะเอาให้ดูทีละฝั่งเลยแล้วกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า ซึ่งตอนแรกอะหนูนาไม่รู้ว่าจะได้ไปอยู่โรงพยาบาลหรือว่าได้อยู่ hospitel นึกออกปะเตรียมชุดไม่ถูกพยาบาลที่เขาโทรมาบอกตอนที่หนูนาติดเขาบอกว่าถ้าอยู่โรงพยาบาลก็เตรียมชุดมาเผื่อ สิบสี่ ชุดนะคะนาก็บอกอ้าวเราไม่ต้องใช้ชุดของโรงพยาบาลหรอเพราะเพื่อนหนูนาอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ใช้ชุดตัวเองเลยเขาก็บอกว่าอ๋อพอดีชุดซักไม่ทันหนูนาก็เลยช่างมัน whatever เตรียมเสื้อผ้ามามากพอ สิบสี่ วันเลยนะคะ ตอนแรกที่คิดถ้าอยู่โรงพยาบาลมันต้องหนาวแน่ๆใช่ไหมนาก็จะเอาพวก jumper อะแขนยาวมี hood อะไรแบบเนี้ยประมาณ ห้าหก ชุดนะคะ บางทีแอร์โรงพยาบาลมันเป็นแอร์ท่อใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่ามันปรับได้หรือเปล่าหนูนาก็กลัวหนาวเพราะนาเป็นคนขี้หนาวมากใช่ป่ะเป็นเสื้อแบบ อย่างเงี้ย หนาๆเลย ตอนนี้ต้องไปปรับแอร์แล้วเหมือนกันเนี่ย ที่นี่ก็หนาวเหมือนกัน เสียงหนูนาก็ยังแบบไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หลังจาก session การเปิดกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวหนูนาจะมาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์การเกิดโควิดของหนูนาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทีละเรื่องก่อน ยังต้องอยู่อีก สิบสี่ วัน คือตอนแรกในใบที่เขาให้อะเขาบอกว่าตามมาตรการของรัฐคือ สิบ วันลดมาแล้ว อยู่ดีๆพอมาถึงที่นี่เขาบอก สิบสี่ วันนาก็เลยงงว่าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยแล้วที่นี่คือสั่ง Grab สั่ง ไลน์แมนมาไม่ได้ด้วยงงมาก jumper อีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอีนี่กลัวหนาวมากไง เกิดสมมุติต้องใส่ชุดซ้ำมันก็ไม่น่าจะโอเคใช่ปะชุดหนึ่งซ้ำสักสองวันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเค อ่ะก็เตรียมแบบเนี้ยมาทั้งหมด สี่ ชุด กางเกงขายาว ปกติหนูนาไม่ค่อยใส่กางเกงขายาว เตรียมมาได้เท่าที่สามารถเตรียมได้ก็จะเป็นพวกแบบขายาว นี่เอามาแค่ห้าตัวเองนะ มีตัวที่ขายาวมากๆก็เอามาเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีขายาวแล้วคิดว่าเอามาพับเอาแล้วกัน ยังดีกว่าหนาวใช่ปะตอนหลังอะเริ่มรู้สึกแล้วว่าน่าจะต้องได้ไปอยู่ hospitel เว้ย หนูนาก็เลยเอาขาสั้นมาละกันเผื่ออยู่ในห้องไง ขาสั้นที่แบบอยู่ในห้องเลย เกิดเราหนาวเราก็จะปิดแอร์ เราก็ใส่ขาสั้นแบบเออไม่ต้องกลัว เสื้อยืดสองตัว เสื้อผ้าทั้งหมดนี้เดี๋ยวทุกคนก็คงได้เห็นใน สิบสี่ วันที่หนูนาจะมาอัปเดตทุกคนกันนะคะ แล้วก็เกือบลืมแล้ว เพราะว่าถ้าเรามาอยู่ hospitel อย่างนี้ สิ่งที่ไม่มีแน่นอนคือชุดนอน เกือบที่จะไม่เอามาแล้ว แล้วหนูนาเอาชุดนอนมาแค่สามชุดเองนะคะ เดี๋ยวหาวิธีทางเองว่าจะซักไหมหรือยังไงดีนะที่สามชุดก็จะได้แบบระหว่างที่ซักตัวหนึ่งก็รอแห้งก็เอามาใส่อะไรอย่างนี้ มาสามชุด สิ่งที่ขาดไม่ได้ หนูนาจะชอบใส่ถุงเท้านอนมาก ถ้าเกิดแบบไปขึ้นเครื่องหรือว่าอะไรที่หนาวๆอะไรแบบนี้นะคะ หนูนาก็เตรียมมา เพราะตอนแรกนะคิดว่า เอ๊ะ โรงพยาบาลโรงแรมนึกออกไหมก็เตรียมมาก่อน เตรียมมาแน่นๆจุกๆมาก เอามาทุกอย่างแม้กระทั่งกรรไกรกรรไกรก็เอามาเพราะรู้สึกว่ามันเป็นของจำเป็นนะคะ ตอนแรกจะเอามีดมาด้วย แล้วก็จะพกมะนาวกับน้ำผึ้งมา แต่ลืมมัวแต่ไปคิดอะไรที่มัน advance กว่านะคะ สิ่งที่เดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำเกลือนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ไม่ค่อยสบายมา สิบ วันเนี่ยล้างจมูกทั้งเช้าเย็นเลย ปกติก่อนที่จะไม่สบายนะก็พยายามล้างจมูกให้แบบบ่อยที่สุด เพราะว่า พี เอ็ม ใดๆ หรือว่าแบบเจ็บคอหรืออะไรอย่างเงี้ย การล้างจมูกคือเป็นสิ่งที่ดีมาก บางทีมันมีเชื้อแบคทีเรียอะไรนิดๆหน่อยๆอยู่ตรงคอ มีเสมหะ มีเสลดที่จมูกหรืออะไรแบบเนี้ย การล้างจมูกคือเป็นสิ่งที่ช่วยได้จริงๆนะคะ ใครล้างไม่เป็นลองไปเปิดดูใน Google หรือว่าเดี๋ยว ถ้าว่างนะตอนกลางคืนเดี๋ยวนาจะมาล้างจมูกให้ดูว่าการล้างจมูกคือทำยังไง บางคนก็ล้างไม่เป็นนะหนูนะเพิ่งมาล้างเป็นตอนประมาณปีหนึ่งเองอะสิ่งที่เขาให้เตรียมมาก็คือแมสนะคะ <coughs> ยี่สิบ อัน นาก็คงยังมีอาการอยู่นะ มีไอไอ มีเคืองหายใจไปก็ยังมีติดติดอยู่นิดนึงเหมือนกันนะคะ ก็ ต้องรอการอัปเดตของ process ต่างๆ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังละกัน โชคดีนะเนี่ย เอาขนมมาด้วย กินไปแล้วสองอันตอนนั่งรอ กินก็จะได้แค่รสหวานๆเท่านั้นแหละ ไม่ได้กลิ่น ก็มีล็อกเกอร์รสคาปูชิโน่อีกหนึ่งอัน มีขนม โชคดีที่เตรียมขนมมาหรือว่ามีขนม โชคดีมากเลยอะที่เตรียมมา เพราะไม่งั้นคือหนูนาคงตายแน่ๆ มีที่ปิดตาด้วย ยังไม่ได้บอกเลยว่าอยู่โรงแรม Holiday Inn Express นะคะแถวๆมาบุญครอง เอาเสื้อเชิ้ตแขนยาวมา ก็เอามาเผื่อแหละ เอาจริงใช้ไม่ใช้ก็ผ้าเช็ดผมมาสองอัน ที่เช็ดตัวมาสองอันนะคะ แต่ที่นี่ไม่มีที่แขวนไม่มีที่ตากอะไรเลยเนี่ยหนูนาก็ไม่รู้ว่าจะ adapt ยังไงอาจจะต้องตากตามโซฟาตามเก้าอี้แล้วแหละ เตรียมถุงยามานิดหน่อย หนูนาไม่ค่อยมียาพกติดบ้านเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ปกติไม่ค่อยเป็นคนมีความรู้เรื่องยาเยอะอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว เพื่อนหนูนาเนี่ยรู้เลยว่าแก้อักเสบต้องยี่ห้อนี้ ปวดกล้ามเนื้อยี่ห้อนี้ กินอันนี้เราก็จะดีอะไรเงี้ย นี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมา เอาวิตามินซีมา หมอบอกว่าวิตามินซีคือดีมาก ถ้าเกิดเป็นโควิดอ่ะให้กินวันหนึ่งไปเลยสองเม็ดเช้ากับเย็น ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นใช่ไหม ซึ่งก็ไม่ได้เป็นกันอยู่แล้วอะเนาะ ก็กินวันละเม็ดเพื่อเป็นการสร้างภูมิเราจะบอกว่าที่ผ่านมาหนูนากินไทลินอลแล้วนารู้สึกว่าไทลินอลคือดีมากเลยอะเมื่อก่อนคือไม่เคยรู้เลยว่ายาแก้ไข้ยี่ห้อไหนคือดีหรือถูกกับเรา กินไทลินอลนี่คือรู้เลย แล้วก็ที่พ่นคอของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ดีเวลาคออักเสบมันก็จะช่วยทำให้อาการอักเสบทุเลาลง อันนี้ก็ของญี่ปุ่นอีกเหมือนกัน ซองซองฉีกแล้วก็กินนะทำให้ไม่ระคายเคือง กินเลยดีกว่า เป็นซองแล้วก็ฉีกแล้วก็กรอก ก็จะหวานๆขมๆ ซึ่งมันจริงๆมันเป็นยานะ กินวันละสองซองมั้ง ถุงอันนี้ก็จะเป็นถุงเสื้อในกางเกงในนะคะ ก็เตรียมไว้แบบนี้ หมดข้างนี้แล้ว อันนี้เป็นที่ใส่โทรศัพท์กับขากล้อง เตรียมถุงผ้ามาอันหนึ่งก็เอาไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันอีกข้างหนึ่งนะ ขอเก็บเคลียร์เสื้อผ้าก่อน มาจากกว่าจะเก็บของฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปาไปฝามืดแล้ว ที่เห็นสว่างอยู่ตรงนี้ก็คือไฟในห้องอย่างเดียวนะคะ มาถึงฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นของจิปาถะนะคะ อย่างแรกเลยที่นาเอามาคือเป็นพวก pencil kit ดินสอปากกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าอยู่ที่นี่นานเนาะ เอาพวกตำราที่หนูนาไปเรียน ตำราดูดวงอะไรแบบเนี้ย เพราะนาไป take course เรียนดูดวงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคิดว่าถ้ามีเวลานะจะเอามานั่งศึกษาอ่านนะ เพราะว่าเราคงว่างนานเนาะ สิ่งที่พยาบาลบอกให้เราเอามาคือนี่ค่ะ จาน พยายามเอาที่มันไม่ใช่แก้วนะ มันก็เป็นพลาสติกถ้วยชาทำจิ้ม ซึ่งไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือเปล่า เพราะเขาไม่ให้สั่งอาหารข้างนอก เอามาทำไมก็ไม่รู้ตอนนี้ แก้วน้ำแม็กกี้ คือแม็กกี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตอนเนี้ยหนูนารู้รสแค่เปรี้ยวเค็มหวานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้กินอาหาร สิ่งที่จะรู้สึกอร่อยได้ก็คือความเค็มของแม็กกี้นึกออกปะน้ำยาซักผ้านะคะ เป็นแพ็คๆแบบเนี้ยแม่บ้านเตรียมไว้ให้นะคะ เปาวีวอชจำเป็นเนอะเพราะว่าเราก็ต้องซักเสื้อในกางเกงในอาจจะเป็นชุดนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่รู้มันจะแห้งหรือเปล่านะ ลองดู ก็ต้องเตรียมมาด้วย Tupperware เตรียมมาซะเยอะเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เก็บอาหารจากยังไงนะ เนี่ยได้อาหารมาแล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งมากดออดซึ่งอาหารน้อยมาก เดี๋ยวจะให้ดูว่าพวกนี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บเลย กินก็หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องเหลือเก็บหรอกในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดในห้องน้ำกัน สายชาร์จต่างๆ ปลั๊กพ่วง หมวกอาบน้ำก็แอบยัดมา แต่ที่นี่ก็มี shower cap นะ ปลั๊กพ่วงอีกเหมือนกันนะคะ เอาไว้สำหรับชาร์จนู่นนี่นั่น ขาดไม่ได้เลยก็คือคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ที่ชาร์จคอมก็คือเอาไว้สำหรับตัดคลิปนะคะ ไดร์เป่าผมไดร์สั้นนี่ต้องเอามาเลยนะคะปลั๊กซันไลต์น้ำยงน้ำยาช้อนส้อมอะไรแบบนี้นะ ที่นี่เขาก็มีน้ำยาล้างจานแล้วก็อาจจะไม่ได้เอาของตัวเองออกมาใช้นะคะ เย้ เอามาถุงหนึ่งทิชชู่เอามาสามม้วนหมดแล้วถุงในห้องน้ำที่หนูนาบอกว่าหนูนาเตรียมมาโฟมล้างหน้านะคะ ด็อกเตอร์ Barbara Sturm นะคะ อันนี้เพื่อนซื้อมาให้นางบอกใช้ดี อันนี้ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ สะดวกดีมันเป็นโฟมปั๊ม รีเทนเนอร์ต้องพกมาด้วยเพราะว่าอยู่ สิบสี่ วันเดี๋ยวฟันมันเคลื่อน Shower Gel หอมมากแม้ ดับเบิลยู Bath and Body Works Rejoice ครีมนวดผม แชมพู อันนี้ใช้ประจำเลยนะคะ เป็นแบบสมุนไพร ช่วยลดผมร่วงต่างๆ สมุนไพรจีน อันนี้ใช้หมดเป็นแบบสิบ สิบขวดแล้วนะคะ Body Lotion ครีมเนี่ยเอามาน้อยมาก ขี้เกียจอะเอาเอสเต้มาสามตัว นี่ ก็เอาที่ขูดลิ้นมา ยาสีฟัน แปรงสีฟัน เบตาดีนเอาไว้สำหรับกลั้วคอนะคะ อันนี้เพิ่งออกมาใหม่อะช่วยสำหรับฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ ระงับกลิ่นปาก คออักเสบ ทอนซิลอักเสบ แผลในปาก เหงือกอักเสบ ป้องกันการติดเชื้อแผลในปากนะคะ วิธีใช้ก็คือเหยาะอันเนี้ยลงนิดนึงนะคะ แล้วก็หนูนาก็จะใช้น้ำเกลือเนี่ยเหยาะลงไป แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าต้องเป็นน้ำเกลือ ก็คือน้ำอะไรก็ได้นะ ปกติเราจะล้างจมูกด้วยน้ำเกลืออยู่แล้ว หนูนาก็เอาน้ำเกลือมากลั้วคอด้วยเลยนะคะ ก็จำเป็นสำหรับช่วงนี้มาก มาร์คหน้าใช่ไหมเมื่อกี้บอกยัง ตอนนี้ซงจุงกิกลับมาดังอีกรอบหนึ่งก็เอามาซงจุงกิมา เดี๋ยวเอามาร์คไว้ในห้องน้ำเลยละกัน เผื่อว่าเห็นแล้วจะได้มาร์คไงไม่ได้แต่งหน้าตั้งแต่ป่วยตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ แอบเอามาสคาร่ากับที่เขียนคิ้วมา ก็คือกะจะเอามาเขียนคิ้วบางวันอะไรแบบเนี้ยไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ได้คิดอยากจะแต่งหน้าอยู่แล้วว่าตอนเนี้ยเอาให้ตัวเองหายก่อนอะแผ่นแปะสิวเผื่อแปะสิว แล้วก็เป็นเหมือนแหนบเอาไว้สำหรับเผื่อกดสิวแกะสิวอะไรเงี้ยนะคะเป็น kit ที่สองอย่างนี้ที่ต้องมีเลย จบแล้วหมดแล้ว ตอนนี้คือหนาวมาก คิดว่าคนเป็นโควิดจะขี้ร้อนแล้วไง สิบเจ็ด ปรับเพิ่มเป็น ยี่สิบสามละกันจริงๆอยู่ห้องที่บ้านก็จะยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้หนาวมาก เอายี่สิบเจ็ดให้ร้อนก่อนดีไหมเออ แล้วถ้าเกิดร้อนเราค่อยปรับละกัน เดี๋ยวขอไปเก็บของตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูอาหารที่เขาเอามาให้เนี่ยคืออะไร เก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่กินข้าวมื้อแรกที่ทางจะมีนางพยาบาลมา หรือว่ามีเป็นคนของโรงแรมนี่นะไม่ทราบเหมือนกันก็มาเคาะประตูแล้วบอกว่าอาหารเย็นมาแล้วค่ะ ตอนแรกเคาะแล้วนะก็ยังไม่ออกไปเอาใช่ปะประมาณหนึ่งนาที เขาก็มาเคาะอีกรอบนึงกลัวไม่ได้ยินมั้งเขาก็ใส่ถุงพลาสติกมา จ่ายไป สามหมื่นแปดพัน มื้อแรกที่หนูนาได้หนูนาก็จะเดาว่าทุกมื้อ standard มันก็จะคล้ายๆกันนึกออกปะในถุงก็จะมีคุกกี้ คุกกี้แบบแบบคุกกี้ น้ำส้ม ชวา ปกติหนูนะไม่ค่อยกินส้มกล่องอยู่แล้วนะคะ แต่นี่เขาบอกน้ำส้มวาเลนเซีย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอาจจะกินก็ได้เพราะว่าช่วงเป็นโควิดคือแบบกินอะไรไม่ค่อยลงเลยอะแล้วรู้สึกว่ามีอะไรก็กินกินไปไม่ได้แบบเลือกเยอะนะคะพริกน้ำปลา เป็นซอง แล้วก็ทีเด็ดเขา <laughs> คืออาหารตรงนี้นะคะ เขาให้ช้อนส้อมมาด้วย หนูนะก็คงกินช้อนส้อมของเขาขี้เกียจล้างของตัวเองนะ กะเพราไก่ไข่ดาว มีไก่สองช่อง โชคดีมากเลยเอาแม็กกี้มา โอ้ย ตอนนี้คือจมูกตันมาก หิวด้วยแหละ เพราะว่า หนูนากินข้าวมื้อเช้าแปดโมงนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่จะไม่สบายเป็นโควิดนะหนูนาทำ fasting กินมื้อเย็นกินมื้อบ่ายตลอดใช่ป่ะ แล้วพอไม่สบายมาเนี่ยต้องกินยาหนูนาก็กลับมากินสามมื้อเพื่อกินยาใช่ป่ะ แล้ว พูดแล้วก็เหนื่อย เมื่อเช้ากินข้าวตอน เจ็ดแปดโมง คือยาหมดแล้วหมดเกลี้ยงกินแต่ฟ้าทะลายโจรอย่างเดียวนะคะ ยาที่แบบรักษาตามอาการที่ไปหาหมอก็หมดแล้ว อืม นั่นแหละเจ็ดโมงจนมาถึงตอนนี้นี่เพิ่งได้กินข้าวแบบ proper มื้อที่สองนะคะ ตอนที่นั่งรอที่โรงพยาบาลหิวมาก เขาก็จะมีแม่บ้านอะให้เอาเงินใส่ซอง แล้วก็เขียนลงใส่ซองว่าใครจะกินอะไรแม่บ้านก็จะไปซื้อของในเซเว่นมาให้ แต่หนูนาไม่ซื้อก็แกะขนมในกระเป๋าตัวเองอะออกมากินให้รองท้องรู้สึกหิวมากนะ ก็ตัวเองก็เตรียมน้ำขวดมาจากบ้าน ตอนหลังก็คือกินน้ำตลอดอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวจะกินไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆ การเดินทางของโควิดดีไหมคือเอาง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นวันที่ ห้า พฤษภาใช่ไหมหนูนาเนี่ยเพิ่งรู้ตัวเองว่าเป็นโควิดเนี่ยห้า สี่ วันที่สาม วันที่สองอ่ะไปสวอปมา แล้ววันที่สามเขาโทรมาตอนประมาณ สิบโมงว่าหนูนาพบเชื้อนะก็หูดับไปเลย งงมากเป็นไปได้ได้ยังไงนู่นนี่นั่นเพราะไทม์ไลน์หนูนาคือย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงเมื่อวานหนูนาอยู่บ้านมา แปด วันนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะมีแค่สองที่ที่นาไปก็คือออฟฟิศกับ Max Value Max Value เนี่ยแวะไปซื้อกับข้าวเพื่อมาทำให้คนที่บ้านกิน ขอกินไปด้วยแล้วกัน ปกติเราก็ทำกับข้าวให้คนที่บ้านกินอยู่แล้ว ไป Max Value แค่ครึ่งชั่วโมง มีไปแค่สองวัน ไปแค่ครั้งละครึ่งชั่วโมงเอง แล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ
วันที่แวะไปออฟฟิศเนี่ยไปแค่ชั่วโมงหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงดีด้วยเด็กที่ออฟฟิศก็ใส่แมสหนูนะก็ใส่แมสงงเหมือนกันว่าตัวเองติดได้ไงแต่ก็แอบมีสันนิษฐานว่าแบบทั้งหมดทั้งมวลย้อนกลับไปสิบสี่วันนางมีไปแค่ออฟฟิศกับ Max Value ใช่ไหมแล้วก็แปดวันที่ผ่านมานะก็อยู่บ้านเริ่มจากวันแรกหนูนามีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะรอหนึ่งวันก็ไข้ขึ้นสามสิบเก้าอีกวันนึงไปหาหมอหมอก็บอกว่า
เออเดี๋ยวต้องเจาะเลือดนะหมอดูแบบนี้หมอไม่รู้หรอกมันก็คล้ายๆกันหมดอะไรเงี้ยหมอก็เจาะเลือดเพื่อที่จะตัดว่าอ่ะไม่ได้เป็นไข้เลือดออกนะไม่ใช่เป็นไข้หวัดนะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นไวรัสใช่ป่ะ
หมอบอกว่าอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่โควิดหมอพูดหมอก็ให้ยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่มาแล้วหมอบอกว่าถ้ากินสองวันแล้วอาการดีขึ้นแสดงว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แต่ถ้าไม่ดีขึ้นไปตรวจโควิดเลยหนูนากินแล้วอะไข้ลงภาพรวมคือดีขึ้นก็ไม่เจ็บคอมากขึ้นกินยาหมออยู่ประมาณ สามสี่ วันจนยาใกล้หมดอยู่ดีๆจมูกไม่ได้กลิ่นหนูนาก็เลย
ไปตรวจไปตรวจวันที่สามแล้วก็วันที่สี่รู้ผลวันที่ห้าก็คือวันนี้เขาก็มารับ process คือเมื่อวานน่ะที่เขาโทรมาแจ้งว่านาติดเนี่ยเขาให้หนูนารอหนึ่งวันหนูนาก็เตรียมตัวแพ็คของนู่นนี่นั่นหูนาดับมากเลยอะนะไม่เข้าใจว่าหนูนาติดมาจากไหนอะไรแบบเนี้ยจนปลงแล้วช่างมันแล้วว่าแบบไม่รู้ว่าตัวเองติดจากไหนเออความแย่คือพยาบาลที่โทรมาบอกว่าหนูนาติดอะให้เบอร์ติดต่อทิ้งไว้แล้วบอกว่าถ้ามีอะไรเร่งด่วนอะหายใจไม่ออกหรืออะไรเงี้ยให้โทรหาเขาซึ่งหนูนาพยายามจะโทรหาเขาเพราะหนูนาอยากให้เขาอะส่งเป็นอีเมลมายืนยันว่าหนูนาติดใช่ไหมเขาโทรมาอย่างเดียวไงนาก็อยากได้ใบเอาไปแบบเออให้ที่ออฟฟิศนาดูด้วยอะไรต่างๆใช่ไหมก็ไม่ได้โทรไปก็คือไม่รับโทรมาโรงพยาบาลก็ไม่ติดก็รู้สึกห่วยมากเลยตรงเนี้ย
มุมนี้ว่ะแสงสว่างพนักงานขับรถอะดีมากโทรมาตอนสิบโมงว่าจะเข้ามารับเที่ยงมาประมาณเที่ยงกว่าอะไรเงี้ยเขาก็มารับหนูนาแล้วเขาก็ไปรับอีกบ้านหนึ่งแถวๆละแวกเดียวกันเป็นอาม่าเว้ยแล้วอาม่าคือแบบป่วยเป็นโควิดอะแก สงสารเขามากเลยอะคนที่เขาขับรถอะเขาก็คือไม่รังเกียจอาม่าเลยเขาแบบหิ้วพยุงอาม่าแบบดีมากก็นั่นแหละพอถึงที่โรงพยาบาลก็นั่งรอนั่งรอจริงนะเว้ยนั่งเฉยๆไม่มีใครมาบอกพิธีการกระบวนการ process การทำงานต้องรอนานเท่าไหร่ต่อไปทำอะไรยังไงไม่มีใครมายืนบอกถึงบ่ายโมงนั่งรอประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอะเขาก็เรียกหนูนาไปตรวจเลือดเรียกไปวัดความดันวัดออกซิเจนต่างๆนานาอะแล้วก็กลับมานั่งคราวนี้นานมากนั่งรออีกทีประมาณสามชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมงเพื่อที่จะเรียกไปตรวจปอดคือการตรวจปอดก็คือแบบล็อกของเขาอยู่ข้างหน้าที่รอรอไม่เป็นกิจจลักษณะเลยก็คือถ่ายปอดเสร็จเรียบร้อยนาก็มานั่งก็นั่งรออีกจนหนูนะไม่ไหวแล้วตอนนั้นประมาณห้าโมงแล้วอะเพราะว่าตากลมจนจะไม่สบายแล้วจนปวดหัวแล้วอะก็เลยบอกเขาว่าสรุปว่าวันนี้จะได้นอนโรงพยาบาลหรือจะได้นอน hospitel เพราะว่าตัวหนูนายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาการปอดหนูนาเป็นยังไงถ้าไม่โอเคเนี่ยจะต้องนอนที่โรงพยาบาลแต่ถ้าอาการโอเคแล้วนอนที่ hospitel ที่เขาจัดหาให้ซึ่งทั้งสอง way นี้อ่ะพูดตรงๆก็คือต้องจ่ายเงินเพิ่มอยู่ดีเพราะอะไรเดี๋ยวจะพูดให้ฟังถ้าเกิดอาการไม่โอเคคุณต้องนอนโรงพยาบาลซึ่งหนูนาได้คุยกับพยาบาลตั้งแต่วันที่เขาโทรมาบอกนาติดเชื้อว่าได้นอนห้องพยาบาลยังไงคะเขาบอกออกเป็นห้องรวมเพราะตอนนี้ห้องเดี่ยวเต็มแล้วถ้าจะนอนห้องเดี่ยวเขาบอกต้องแจ้งก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็น hospitel เขาจัดให้นอนแล้วนอนกับใครก็คือนอนกับคนที่เขาจัดให้ก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแต่หนูนาก็คืออัปเกรดขอนอนคนเดียวก็จ่ายตังค์เพิ่ม สามหมื่นแปดพัน จริงๆอ่ะจ่ายตังค์เพิ่มอ่ะมันก็แล้วแต่โรงแรมอะไรด้วยแต่ละวันอ่ะที่หนูนาถามเขาก็คือเขาจะ random เลยอย่างวันนี้เป็นเครือของ Holiday Inn วันนี้ก็มา Holiday Inn Express ใช่ปะ แต่วันอื่นอ่ะไม่รู้อืมเขาก็วนไปเรื่อยระหว่างที่เขาขับรถมาส่งที่โรงแรมอ่ะ พอมาถึงปุ๊บก็ยังต้องนั่งรอในรถอีกประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งที่โรงแรมก็ยังมีคนนั่งรอเหมือนเขามาก่อนหนูนะแล้ววันหนึ่งหรือยังไงเนี่ยแล้ววันเนี้ยเขาก็คงลงมาต่อแถวเพื่อตรวจปอดเอ็กซเรย์นางก็งงว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้กูก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลกูก็เอ็กซเรย์แล้วนี่ระหว่างทางที่อยู่ในรถมีคนในรถถามพี่เขาว่าผลปอดเป็นยังไงเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวมา consult กับหมอที่นี่ซึ่งพอนมาถึงปุ๊บอะหนูนาก็ถามพยาบาลว่าจะได้ consult กับหมอไหมคะเพราะว่าส่วนตัวนาอยากรู้ว่าปอดนาเป็นยังไงนาหายใจแล้วนาก็รู้สึกว่ามันติดติดบางทีพูดเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็แบบแอบหายใจไม่ทันเหมือนกันเขาบอกว่าเอ็กซเรย์ปอดผลปอดอะไรคะทางเขายังไม่เห็นรู้เรื่องเลยหนูนะก็เลยงงว่าทำไมเขาไม่ประสานงานกันให้กูนั่งรอเพื่อเขามีคิวสแกนปอดตั้งแต่ที่โรงพยาบาลที่นั้นนั่งรอแล้วพอสแกนไปแล้วแล้วผลอะไรยังไงพอมาถึงที่นี่ก็คือไม่ต่อยอดไม่อะไรเลยก็เลยงงไงก็เลยเดี๋ยวจะรอพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนึง พูดแล้วก็เหนื่อยขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีก
อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาเครื่องนอนออกจากกระเป๋าที่เอามานะคะ ได้ทำการเซตเครื่องนอนให้เหมือนกับบ้านตัวเองนะคะ นาเป็นคนขี้หนาวมาก เพราะฉะนั้นคือหนูนาใช้ผ้าห่มสองผืน ผืนหนึ่งก็คือห่มปกติใช่ไหม ส่วนอีกผืนหนึ่งอะผ้าขนๆแบบนี้อยู่ข้างใต้ผ้าห่มอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาห่มก็จะอย่างเงี้ย เอาผ้าอยู่อย่างนี้ นี่หนูนะปิดแอร์ไปแล้วนะคะ มันหนาวเพราะว่าส่วนใหญ่โรงแรมอะมันเป็นแอร์ท่อ พอมันเป็นแอร์ท่ออะมันก็จะยังมีความเย็นหลงเหลืออยู่ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไป นี่เสียงก็เป็นอื่นๆขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหมอนข้างจะขาดหมอนข้างไม่ได้ นี่เกรงใจเนี่ยเอามาข้างเดียว ตอนแรกจะยัดมาสองอันแต่มันใหญ่ไป หนูนามีปัญหาปวดหลัง หมอกายภาพอะเขาก็ให้เอาหมอนอะประมาณใบขนาดนี้นะคะ หนุนที่หัวเข่า พอเวลานอนอะหลังเรามันจะไม่แฟลตเพราะว่าเราอะจะมีหมอนหนุนที่หัวเข่าเนี่ยหรอกปะเพราะฉะนั้นหลังก็จะไม่แอ่น หนูนาเป็นคนหลังแอ่น ก็จะทำให้ปวดหลังอยู่ตลอดเวลานะคะ บางทีเราแอ่นโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเป็นสรีระของเราแล้วอะไรเงี้ย วันนี้เหนื่อยมากเลยอะนี่เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบแล้วนะคะ ช่วงที่ไม่สบายตอนอยู่ที่บ้านรักษาตัวเองก็สี่ทุ่มห้าทุ่มก็พยายามนอนแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือนอนแบบตีสามตีสี่ตลอดนะคะ แล้ววันเนี้ยตอนที่มาโรงพยาบาลอะวัดความดัน ความดันก็ต่ำอีกแล้วนะคะ ทั้งๆที่ก็นอนเยอะมา สาม สี่ ห้า วันแล้วนะ ยังเยอะไม่พอนะคะ ก็ยังความดันต่ำอยู่ เป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยนะคะ วันนี้วันแรก ที่มาอยู่ที่นี่ น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในการที่จะ เอ่อโอเคกับความรู้สึกแบบนี้ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยเราติดโควิดว่ะ เออเพราะว่าก็แอบช็อกนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าหนูนาแบบบอกหมอบอกพยาบาลทุกคนก็แบบอ้าวไม่ได้ไปไหนเลยเหรออะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนมันติดง่ายมากๆเลยอะคือถามว่ามันง่ายมันก็ง่ายแบบซะจนหนูนาไม่รู้ว่านาติดจากไหน มันยากก็หนูนาเห็นคนก็ยังออกไปใช้ชีวิตประจำวันข้างนอกก็แค่ป้องกันเนาะมันก็ได้ แต่ก็แบบเออไม่รู้เหมือนกันติดแล้ว เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ พรุ่งนี้เช้าจะมาอัปเดตใหม่แล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ Good night ค่ะ